สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอเสนอตอนไส้เดือนดิน สัตว์มหัศจรรย์จากธรรมชาติ เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าไส้เดือนดินสามารถใช้เป็นตัวบอกความอุดมสมบูรณ์ของดินได้ นั่นก็คือถ้ามีไส้เดือนดินจำนวนมาก แสดงว่าดินบริเวณนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ มีธาตุอาหารของพืชที่มีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองค่ะ ไส้เดือนดินได้ถือกำเนิดมาแล้วกว่า 209 ล้านปี โดยอริสโตเติล นักปรัชญาและผู้รู้รอบด้านชาวกรีก เรียกไส้เดือนดินว่าลำไส้ของโลก เพราะไส้เดือนดินมีความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง และความอุดมสมบูรณ์ของดิน และในศตวรรษที่ 22 ชาลส์ ดาร์วิน นักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษ ก็เป็นคนแรกที่ศึกษาถึงประโยชน์ของไส้เดือนดินอย่างจริงจัง และมีการประยุกต์ใช้ไส้เดือนดินในด้านต่างๆ เช่น การปรับปรุงดิน การกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืช เป็นอาหารสัตว์ ช่วยกำจัดขยะและสิ่งปฏิกูล เป็นดัชนีในการวัดความเป็นพิษของสารเคมีที่ปนเปื้อนในดิน เป็นอาหารของมนุษย์ และเป็นยาบำบัดโรคบางชนิดของมนุษย์เป็นต้น อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าไส้เดือนดินในประเทศไทยอาจมีมากกว่า 100 ชนิดเลยทีเดียว ในพื้นที่สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช และพื้นที่โดยรอบสถานี มีการสำรวจพบไส้เดือนดินทั้งหมด 19 ชนิด 5 วง ซึ่งสามารถพบไส้เดือนดินกระจายอยู่ในทั้งบริเวณพื้นที่ป่าธรรมชาติ พื้นที่เกษตรกรรม และพื้นที่พักอาศัย โดยชนิดที่พบมากที่สุดคือ Pontoscolex corethrurus วง Crassoscolecidae มีค่าเฉลี่ย 71.3 ตัวต่อตารางเมตร โดยพบว่าไส้เดือนดินมีความหลากชนิดมากที่สุดในบริเวณพื้นที่พักอาศัย ได้แก่สำนักงานและบริเวณบ้านเรือนจำนวน 19 ชนิด บริเวณพื้นที่เกษตรกรรมได้แก่ แปลงนา สวนมะม่วง ไร่อ้อย และไร่มันสำปะหลังจำนวน 16 ชนิด และพื้นที่ป่าธรรมชาติ ได้แก่ ป่าดิบแล้ง ป่าเต็งรัง และทุ่งหญ้าจำนวน 12 ชนิด โดยเอ็ดเวิร์ด แอนด์ โบแฮนได้อธิบายว่าเมื่อเริ่มฤดูฝนจะเริ่มพบไส้เดือนดินที่ยังไม่โตเต็มวัย แต่เมื่อผ่านไป1เดือน ไส้เดือนดินก็เริ่มเข้าสู่ตัวเต็มวัยทำให้สามารถพบไส้เดือนดินได้จำนวนมากในช่วงปลายฤดูฝน โดยช่วงที่พบไส้เดือนดินมากที่สุดคือ เดือนตุลาคม เดือนสิงหาคม และเดือนมิถุนายนตามลำดับ บริเวณที่พบไส้เดือนดินมากที่สุดคือ รอบๆสำนักงานของสถานีจำนวน 611.1 ตัวต่อตารางเมตร ขณะที่บริเวณป่าเต็งรังมีจำนวนของไส้เดือนดินน้อยที่สุดจำนวน 61.1 ตัวต่อตารางเมตร นอกจากไส้เดือนดินทำหน้าที่หลักในการพัฒนาคุณภาพดินแล้ว ประชาชนจากส่วนอื่นๆของโลกใบนี้ ยังใช้ประโยชน์จากไส้เดือนดินอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เราไปค้นหากันเลยค่ะ รู้หรือไม่ ไส้เดือนดินสามารถเป็นอาหารได้ด้วยนะ คนหลายกลุ่มทั่วโลกกินไส้เดือนดินเป็นอาหาร เนื่องจากเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญ เช่น ชนเผ่าเมารี ซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองของนิวซีแลนด์ ชนเผ่ายาโกเนอเมรินดิส ในประเทศเวเนซุเอลา และในแถบอเมริกาใต้ โดยชาวพื้นเมืองของเกาะนิวกินี ก็มีการกินไส้เดือนดินสดเป็นอาหาร ในขณะที่ไต้หวัน มณฑลเหอหนาน และมณฑลกวางตุ้ง มีการปรุงอาหารจากเนื้อไส้เดือนดิน และคนในแถบแอฟริกา มีการนำไส้เดือนดินมาทอดกินเป็นอาหาร ไม่กี่ปีที่ผ่านมา บางประเทศในยุโรปตะวันออก มีผลิตภัณฑ์ของไส้เดือนออกมาจำหน่าย เช่น ไส้เดือนกระป๋อง บิสกิต และขนมปังที่ทำจากไส้เดือนเป็นต้น และต่อมาประโยชน์ของไส้เดือนดินนั้น สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ โดยคุณสมบัติของไส้เดือนดินได้ผ่านการตีพิมพ์ผลงานการวิจัยออกมาแล้ว โดยมีการนำไปใช้ในทางการแพทย์ โดยเฉพาะในประเทศจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ทั้งแพทย์ทางเลือกและแพทย์แผนโบราณ ซึ่งไส้เดือนดินสามารถรักษาโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ โรคดีซ่านหรือภาวะตัวเหลือง โรคริดสีดวงทวาร โรคไข้ทรพิษหรือฝีดาษ รวมทั้งใช้เป็นยาสีฟัน ใช้เป็นยาปลูกผม และเป็นส่วนประกอบของตัวยาในการตรวจสอบการตั้งครรภ์ได้ด้วย ส่วนในประเทศไทยมีการนำไส้เดือนดินมาผ่าท้องเอาดินออก ตากให้แห้ง และบดผสมอาหารให้เด็ก กินแก้โรคซางตานขโมย ช่วยให้เจริญอาหารนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาของไส้เดือนดิน มีประโยชน์อีกมากมายที่เราไม่รู้มาก่อน บางครั้งสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเจอบ่อยๆ อาจมีประโยชน์มากกว่าที่คิดค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามสิ่งที่อยู่รอบตัวกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม
กดถูกใจ กด subscribe ให้ใครดีล่ะ ให้กับ
สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช